만큼 가겠지. 오늘 밤도 길겠지. 분위기 타겠지. 졸졸.
มาถึงช่วงรวมมิตรไอเดียเก๋ๆของเราแล้วนะคะ คุณเอค่ะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ต้มหู
ก็ตุ้มหูก็เสร็จแล้วไง
ต้มหู
ก็เห็นอ๋อมใส่อันนี้อยู่แล้วก็เสร็จแล้วไง
ก็มันเบื่อแล้วอยากจะเอาอะไรที่มันแบบว่าทำให้มันดูมีลูกเล่นให้มันเก๋ๆหน่อยอ๋อมก็เลยนี่เลยอ๋อมมีนี่ไหมพรม
ไม่เข้าใจอ่ะ
เอาก็มาพันให้มันเป็นเกิดสีสันอย่างนี้ไงถูกนึกออกป่ะ
อ๋อ
เราก็เอาต้มหูเก่ามาทำเป็นแบบว่ากลายเป็นต้มหูใหม่
너보다 잘 맞는 남자들만 될 텐데 정말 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 말도 안 돼 말도 안 돼. Hey boy 맞춰봐
เริ่มเลยไหมคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เอาเลยเอาเลย ไม่เข้าใจอ่ะ
ฮะ
ไม่เข้าใจว่าทำ
เข้าใจสิ
มันจะพันยังไงอ่ะ
Oh no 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 이제 좀 맞춰봐. Oh 너와 나 black and white no no 너와 나 black
นี้นะคะเราก็มัดเป็นอย่างนี้
อ๋อแล้วก็ไปเรื่อยๆโอ้โหสบายบอกตรงงานนี้นะบอกตรง
คล้องมาอย่างนี้ ไปอย่างนี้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 
너는 몰라 내 맘 몰라 왜 몰라 너와 나 black and white no no 너와 나 black and white
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆดึงให้มันชิดๆแน่นๆทำเป็นไหมอ่ะลองทำดู
โอเคโอเค แล้วก็ดึงให้มันชิดๆกันแน่นๆกัน อ๋อสบายละ ได้ได้เลยได้เลย
도대체 몇 번째 만났다 헤어지니 나보다 잘 맞는 여자 찾기 바쁘니 정말 정말 정말
พี่เสร็จยังเนี่ย
เออมาได้สักเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วบอกตรงงานนี้ไม่ยาก
นี่ดูออมจะเสร็จแล้วนะเนี่ยไม้แล้วใกล้ๆ
ไม่ยากเลยจริงๆเราก็สามารถเอาก็เปลี่ยนตุ้มหูได้เลยไม่ต้องซื้อดิ
อ่ะไม่ต้องซื้อแล้วเราก็เอาอันเก่ามาใช้ทำใหม่อย่างนี้ก็ได้เปลี่ยนสีก็ได้นะคะตามชุด
อ๋อ อืมเออเนอะเออดีนะ
ที่เราใส่
Oh no 나 black and white no no 너와 나 black and white oh, 네 멋대로 제 멋대로 어쩜 그러니 너는 몰라
เสร็จแล้วอ๋อมนี่เรียบร้อย
เราก็เสร็จแล้ว
ถึงจะนานไปนิดแต่ว่าคุณภาพนี่บอกตรงทำสยามสแควร์พบเจอได้ฝีมือผมแบบนี้
โอ้โห
บอกตรง
สวยป่ะโอ้ยสวยนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าทำให้เลยเนี่ยไม่รักไม่ทำให้บอกตรง
เออ เออ โอ้
เอ้ย
ย อันนั้นนั่นนั่นนั่น่นั่นนั่นนั่นแล้วก็มีต้มหูอันใหม่
นั่นแน โอ้โห รวมมิตรไอเดียวันนี้สุดยอดนะ
สวยป่ะ ลูมินไอเดียคือเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่สามารถนะคะเอาของที่ไม่ใช้แล้วหรือว่าแบบเบื่อแล้ว
ที่ไม่ใช่แล้วมาประยุกต์เบื่อแล้ว
เอามารีไซเคิลทำเป็นแบบของใหม่แบบนี้
ใช่
너 제발 좀 이러지 마.
No, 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 나  Black and white 네 멋대로
เก๋ไก๋สวยงามชอบสีไหนก็ทำสีนั้น
นี่ของผมครับ สุดยอดสุดยอดบอกตรงสวยกว่าเยอะสวยกว่าเยอะ
โอ้ย แรงเดี๋ยวไปดูกระจกดีกว่าว่าสวยแค่ไหนเอาอย่างนี้เดี๋ยวตอนนี้เราไปช่วงนี้เลยดีกว่านะคะช่วงรวมมิตรสุขภาพดี
ได้ ครับผมไปพร้อมเลยครับ
ไปเลยค่ะ
และก็กลับมาสู่ช่วงรวมมิตรสุขภาพดีนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเห็นหรือยังว่าเตรียมอะไรไว้เนี่ย
อ่ะมีแตงโมมีส้มมีแอปเปิลแบบนี้นี่อะไรอ่ะ
นี่
อ๋อน้ำผึ้ง
แตงโมส้มแอปเปิ้ลน้ำผึ้งแล้วก็อันนี้
น้ำทับทิมครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวดูสีก็รู้เดี๋ยวนี้เขาฮิตจะตายน้ำทับทิมเนี่ย
ใช่วันนี้เราก็จะมาทำสมูทตี้เพื่อสุขภาพ
ทำสมูทตี้
더는 못 참겠어 그만 제발 있는 척 좀 마. 아, no, no. 이젠 너 같은 남자. 아, no, no. 더는 못 보겠어 그만 뻔뻔해.
โอเคแล้วขั้นตอนทำยังไงอะครับคุณหมอครับ
ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะคะเราก็ปอกเปลือกส้มแต่เนี่ยอ๋อมแกะเรียบร้อยแล้ว
ได้ก็เดี๋ยว
นะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวระหว่างที่คุณอ๋อมทำนะครับเดี๋ยวผมจัดการเรื่องแอปเปิลให้ละกัน
ค่ะ
ครับผม
사랑해줄 You are my shine, shine, shine boy. Oh, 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 my boy. 잘생기지 않아도 마음이 따뜻한 그런 남자. Oh, bye, bye, bye boy.
เรียบร้อย
โอเคครับผมทำไงต่ออ่ะ
ปั่น
하지 않아도 나만을 아껴줄 그런 남자 shy boy.
เราทำทานเองเราก็แบบว่าเอาเม็ดออกนะคะแต่ว่าบางทีเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย
บางทีบางร้านค้าเขาลืม
บางที่เขาก็ไม่ใส่เอาน้ำมาค่ะน้ำทับทิม
น้ำทับทิมหมดเลย
ใส่ไปเลยหมดเลย
게 난 좋아. 아, no, no.
ใส่น้ำผึ้งสัก2 ช้อนแล้วกันนะ
น้ำผึ้งนี่เป็นน้ำผึ้งแท้นะสุขภาพดีทานแล้วสุขภาพดี บางทีบางคนเขาใส่น้ำเชื่อม
โอ้ใส่น้ำเชื่อมก็ไม่รักษาสุขภาพดิมันอ้วนดิ
싹 빼고 철이 없어. 바로 너, 그건 너. 날 위한 남자는 바로 너. 어리숙해 보여도 나만 사랑해줄 You are my shine, shine, shine boy.
ชนแก้วชนแก้วชนแก้ว นี่
อร่อยคุณผู้ชมครับแล้วผมรู้สึกว่ามันโดยคุณภาพของผลไม้ที่ใส่ลงไปน่าจะมีวิตามินอะไรเยอะแยะมากมายเลย
บวกกับน้ำทับทิมด้วย อืม
ง่ายดายมากครับเมนูสุขภาพวันนี้ขอย้ำผู้ชมอีกทีว่าช่วยอะไรบ้างคุณหมอครับ
ลดความอ้วนรักษารูปร่างแล้วก็ทำให้
ระบบ
ระบบขับถ่าย
ระบบทางเดินอาหาร
เพราะว่า อะไรนี่ไงแอปเปิลเราไม่ปอกเปลือก
ใช่มีใยอาหารเยอะ
มีอาหารแต่ทางที่ดีนะคะถ้าเกิดว่าเราทานน้ำผลไม้เนี่ยเราปั่นปุ๊บเนี่ยเราต้องดื่มเลยดื่มให้หมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้เนี่ยคุณค่าของวิตามินข้างในเนี่ยมันจะหมด
อ๋อ อ๋อได้ครับใช่ครับผม
วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วแหละคุณเอ
โอ้โหหมดเร็วมากเลยอ่ะแป๊บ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 ไปหมดไปแล้วครึ่งชั่ว้โมง
น่าเสียดายจริงๆเลยอ่ะ โอ นั่นน่ะสิฉะนั้นคุณผู้ชมเวลาดูรายการรวมมิตรโชว์นะคะห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนทั้งนั้นเลยค่ะ
เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่ารายการของเรา on air ทุกวันเสาร์เวลาอะไรคะคุณเอ
เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครับผม
ทางช่อง
TNN 2ครับ
ถูกแล้วค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนที่ใจดีมากๆค่ะได้แก่ Travel Design Air สายการบิน Business Air วันนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่ลงแล้วนะคะกลับมาเจอเราสองคนได้ใหม่นะคะในรายการ
ครับผม รวมมิตรโชว์ครับผม
รวมมิตรโชว์ค่ะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
너무 치사하잖아. 너답지 못하잖아. 지금 적응이 안 돼. 어지러워. 왜 누가 누구랑 헤어져. 네가 나랑 헤어져. 잘 생각하고 말해. Yeah. 날 따라다니던 남자 참 괜찮았던.